อ่ามาเด้อพี่น้องมาเบิ่งน้องกะตังกินข้าวเด้อน้องกะตังกินข้าวกับหยังครับ
กินข้าวเออ
กับ
กับ
กับหยังนี่
กับกุ้ง
ป่นหยัง
ปน
ป่นกุ้ง
ปนกุ้ง
เออแซ่บบ่ครับแซ่บบ่
กับ
เออปั้นข้าวซ้อดูปั้นข้าวซ้อเอ้ยสุดยอด
ไม่ต้องเป็นก็ได้
เออบ่ต้องปั้นไม่ต้องปั้นก็ได้ว่าซั่นเด้เพิ่นว่าอันนี้อ๋อเฮ็ดจั่งซี้อ๋อโอเคโอเคอืมแซ่บคักแซ่บคักเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆนำกันเด้อเอิ้นพี่น้องกินข้าวแหน่เร็ว
เอิมได้
เอาก็เอิ้นควักควักนะมาเด้อพี่น้องกินข้าว
ไม่ได้พี่น้องกินข้าว
เอาคือบ่เบิ่งหน้าพี่น้องเนาะ
พี่น้องเด้อมันกินข้าวเด้อ
ควักมือนำควักมือนำเอาเนี่ยมาเด้อพี่น้องกินข้าว
เด้อพี่น้องกินข้าว
บ่เบิ่งพี่น้องนี่เบิ่งมือเจ้าของ
ไม่ได้พี่น้องกินข้าว
เออจั่งซั้นในตัวเห็นบ่เขาเฮ็ดโอ้ยแซ่บหลายแซ่บหลายพุ่นกินกับอิหยังนี่ผักก็กินเด้นี่ผักก็กินเห็นบ่กินข้าวแลงกับป่นกุ้งกับข้าวเหนียวมักหลายลูกอีสานลูกลูกอีสานลูกเหนือเนาะกินข้าวเหนียวเนาะลูกข้าวเหนียวลูกข้าวเหนียวฮักกันกลมเกลียวเหนียวแน่นก็ไปเอาเต้น
แม่ก็เสียมนะพี่น้อง
ฮะ
แม่ก็เสียม
อ๋อไม่ใช่กระเทียมครับมันเป็นหอมกินดูสิ
เอา
มันเป็นหอมอร่อยไง
โอ้ยไม่เอา
เอาออกเอาออกเอาออกกันเอาออกเออเอ้ยแซ่บคักแซ่บคักเดี๋ยวยกโป้งดูคันว่าแซ่บเนี่ย
แต่ถ้าไม่แซ่บก็คือแบบนี้
เออใช่อันนี้แซ่บบ่ครับ
แซ่บ
เออแซ่บหลาย
แซ่บได้
<laughs> โอ้ยแซ่บหลายแซ่บหลายกินป่นกุ้งผู้ใดเฮ็ดให้ครับป่นกุ้ง
แม่
เออแม่เฮ็ดให้เอิ้น
จังจังแค่ไม่ได้ก็ต้องโดนมือโดนไฟ
อ๋อใช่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 เออ
ทั้งสองข้างเลย
เออโตมาจะทำไหมครับ
ฮะ
โตมาทำกับข้าวกินเองไหม
กินเอง
ทำกินเองไหม
กินเองจ้ะ
ทำไหม
หอยแครง
เอา <laughs> ไม่ต้องยังก็หอยแครงนะบาทนี่ทำกินเองไหม
ทำเองกินเอง
เอออย่าอย่าเคาะถ้วยอย่าเคาะถ้วยเออกินกินกินปั้นข้าวจ้ำ
ปัดปัดน้ำปัดน้ำ
ฮะ อ๋อปัดน้ำอ๋อไม่ต้องปัดเออกินกึบเข้าไปเลยโอ้ยหิวข้าวแห้งเด้อยู่โรงเรียนกินข้าวอิ่มบ่เนี่ย
อิ่ม
ไม่อิ่มอ๋อกินหลายๆสันกินหลายๆเออนี่อ่ะอุ้ยสุดยอด อ่ะ บายบายพี่น้อง
บาย
กินข้าวก่อนนะครับ
กินก่อนกินข้าวกันเด้อครับ
เน่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ยิ้มหวาน
แม่